ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดั้มซิ่งหน้าเหลืองครับ นี่ก็เจ้าคุณปู่ครับ ทีมนี้วันนี้ก็เจองานเหมาครับพี่น้อง คันนี้ก็เป็นเจ้าโคมัสุ นี่เจ้าโคมัสุ Control ชกมวยครับ รุ่นทวดรุ่นตารุ่นยายนะครับนี่ อ่าแล้วต่อไปเราก็ไปเที่ยว เที่ยวสุดท้ายครับ
นายกระจกยาโทษกันยังจะมือด้วย
ก็เจ้าของเขาก็บอกว่า หาเงินได้ก็หาเงินไปก่อนครับ ก็เจ้าของแมคโครเขาก็บอกว่าครับเก่าก็ไม่เป็นไรครับก็หาเงินได้ ไม่จำเป็นต้องใช้คันใหม่ครับคันใหม่ก็ ทั้งค่างงค่างวด ค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง เจ้าของแมคโครก็เลยว่าใช้ได้ใช้ไปก่อนครับมันเป็นรุ่นเก่ามากเลย ถ้าแถวบ้านเราก็แล้วก็ส่วนมากก็จะ ปลดประจำการแล้วครับ เจ้าคุณปู่ Control ชกมวยเจ้าโคมัสุ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ รอ ติดตามชมคลิปตอนต่อไปครับ กำลังเอาไปเทเที่ยวสุดท้าย ครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครับ ขอบคุณครับ